สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนภาษาเขมรกันต่อนะครับ ภาษาเขมรของศรีสะเกษนะ อย่างเช่นคำว่า สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีก็คือสวัสดีเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
ไปไหน
ទៅណា
ទៅណា
จ้ะ
ไปนา
ទៅស្រែ
ទៅស្រែ
ค่ะ
ข้าว
បាយ
បាយ มาทานข้าว
មកហូបបាយ
មកហូបបាយ แกง
សន្ល
សន្ល ปลา
ត្រី
ត្រី แกงปลา
សន្លត្រី
សន្លត្រី น้ำ
ទឹក
ទឹក
จ้ะ
ดื่มน้ำ
ផឹកទឹក
ផឹកទឹក
จ้ะ
ផឹកទឹក ทิศเหนือ
អ៊ីជើង
អ៊ីជើង
ឬខាងជើង
หรือខាងជើង ทิศใต้
អ៊ីត្បូង
អ៊ីត្បូង
อีกคำหนึ่งคือ ខាងត្បូង
หรือខាងត្បូង ทิศตะวันออก
អ៊ីកើត
អ៊ីកើត
ឬខាងកើត
หรือខាងកើត ทิศตะวันตก
អ៊ីលិច
អ៊ីលិច
ឬខាងលិច
หรือខាងលិច ข้างบน
អ៊ីលឺ
អ៊ីលឺ
อีกคำหนึ่งคือ ខាងលើ
หรือខាងលើ ข้างล่างหรือข้างใต้
អ៊ីក្រោម
អ៊ីក្រោម
ឬខាងក្រោម
หรือខាងក្រោម ข้างซ้าย
ខាងឆ្វេង
ខាងឆ្វេង ข้างขวา
ខាងស្ដាំ
ខាងស្ដាំ ข้างหน้า
ខាងមុខ
ខាងមុខ ข้างหลัง
ខាងក្រោយ
ខាងក្រោយ บ้าน
ផ្ទះ
ផ្ទះ วัด
វត្ត
វត្ត โรงเรียน
โรงរៀន
โรงเรียน สวย
ល្អ
ល្អ หล่อ
សម្បើម
សម្បើម ครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ